ข่าวดีเฮดังๆ คลังแจ้งข่าวดี เราชนะแจกเงินเพิ่มอีก รับคนละ เจ็ดพัน บาท ใช้ได้ถึงวันไหน ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ทางรัฐบาลนะคะ หรือว่าทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้แจ้งข่าวดีแล้วนะคะว่าจะทำการแจกเงินเยียวยาโครงการเราชนะเพิ่มให้อีกจำนวน สองล้านสี่แสนคนนะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่คนละ เจ็ดพัน บาทนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะจะใช้ได้ถึงวันไหน และใครมีสิทธิ์ได้รับบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ จากการประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีการเห็นชอบเปลี่ยนแปลงรายละเอียดที่เป็นสาระสำคัญของโครงการเราชนะ โดยจะให้ผู้ที่มีคุณสมบัติที่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของโครงการ สามารถได้รับความช่วยเหลือ และสามารถใช้จ่ายวงเงินที่ได้รับภายในระยะเวลาที่เหมาะสม ตามที่กระทรวงการคลังเสนอ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ขยายกลุ่มเป้าหมายและกรอบวงเงินของโครงการ จากกลุ่มเป้าหมายจำนวนประมาณ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคน กรอบวงเงินไม่เกิน สองแสนหนึ่งหมื่นสองร้อย ล้านบาท เป็นกลุ่มเป้าหมายจำนวนประมาณ สามสิบสามจุดห้า ล้านคน หรือว่าเพิ่มอีกจำนวน สองจุดสี่ ล้านคน ใช้กรอบวงเงินไม่เกิน สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นจำนวน สามพันสี่สิบสอง ล้านบาทนะคะ สอง ขยายระยะเวลาใช้จ่ายวงเงินสนับสนุนสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการ จากที่จะสามารถใช้จ่ายได้ไม่เกินวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะเป็นใช้จ่ายได้ไม่เกินวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือขยายระยะเวลาการใช้จ่ายเงินไปอีกหนึ่งเดือนนะคะ จะไปหมดสิทธิ์ในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และก็จะเพิ่มจำนวนคนที่ได้รับสิทธิ์ขึ้นมานะคะ จะให้สิทธิ์เพิ่มขึ้นอีกจำนวน สองล้านสี่แสนคนนะคะ ก็จะได้รับเงินอยู่ที่คนละ เจ็ดพัน บาทนะคะ ถ้าใครได้รับสิทธิ์แล้วนะคะ และก็ได้รับวงเงิน เจ็ดพัน บาทแล้วนะคะ และก็ยังใช้ไม่หมดนะคะ ก็สามารถที่จะสะสมไว้ใช้ได้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะ ทางรัฐบาลนะคะ ได้อนุมัติการจ่ายเงินโครงการเราชนะนะคะ ได้อนุมัติสิทธิ์ให้เพิ่มขึ้นอีกจำนวน สองล้านสี่แสนคนนะคะ ได้รับอยู่ที่คนละ เจ็ดพัน บาทนะคะ แล้วก็ใช้ได้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ